คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ เอาเรื่องจากเมลก่อนน้องลูกนัด
ครับผม
อืม
เรื่องจากเมลเป็นเรื่องของคุณภาพวาดส่งมาครับ
ครับ
เรื่องนี้ เป็นเรื่องของคุณจีน
อืม
ในเมลนะครับเป็นเรื่องของคุณจีน
อืม
ซึ่งคุณจีนเนี่ยบอกว่าเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนไปงานศพเพื่อนมา
อืม
เพื่อนชื่อหมวยครับ
ครับ
คือที่ไปอะครับไปเจอพี่บอลกับพี่เบล
อืม
ซึ่งเป็นรุ่นพี่สมัยเรียนก็เข้ามาทักทายกันปกติครับ
ครับ
ก็คุยกันสารทุกข์สุขดิบก็อยู่ดีๆครับพี่บอลเขาก็ถาม
อืม
ว่าจีนเอาจริงๆจีนเชื่อเรื่องผีไหมชอบฟังเรื่องลี้ลับอะไรแบบนี้บ้างไหมช่วงนี้
อืม อืม อืม
จีนก็บอกว่าช่วงเนี้ยยุ่งมากก็ทำแต่งานไม่ได้ฟังไม่ได้ยุ่งอะไรเรื่องพวกนี้เลย
ครับ
จีนพี่บอลก็ถามว่าฟัง The Ghost ไหม
อืม
ก็บอกว่าก็อย่างที่บอกว่า ทำงานยุ่งก็เลยไม่ได้ฟังไม่ได้อะไรกับพวกนี้เลยครับ
อืม
ก็ตัดภาพมาที่งานศพครับ
ครับ
งานศพตอนนั้นก็คือด้วยความที่เป็นงานศพทุกคนก็ต้องเศร้าสูญเสียเนี่ยปกติแต่หน้าของแม่คุณหมวยอะครับ
อืม
รู้สึกว่า ใบหน้านิ่งเฉย
อืม
เหมือนแบบรู้อยู่แล้วว่าลูกจะต้องเป็นอะไร
อืม
จีนก็เลยเข้าไปทักทายแม่สวัสดีตามปกติสวัสดีค่ะคุณแม่จำหนูได้ไหม
ครับ
คุณแม่พูดมาว่า จำได้สิลูกหมวยบอกอยู่แล้วว่าจีนต้องมา
อืม อืม
สักพักครับก็เลยไม่ได้คิดอะไรก็เลยเดินออกมาแล้วก็ไปนั่งครับ
ครับ อืม
มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นน่าจะเป็นรุ่นลุงอะครับ
อืม
ก็เข้ามานั่งข้างๆแล้วบอกว่า ลุงเป็น ลุงของหมวยเอง
ครับ
ขอนั่งด้วยหน่อย และระหว่างที่นั่งอะครับก็ไม่ได้คุยอะไรกันนะแต่รู้สึกว่าเหมือนแบบ
อืม
ขาลุงอะครับกระดิกอยู่ตลอดเวลา
อืม
ขาเขาแบบสั่นตึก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 ระหว่างที่พระสวด
อาๆอา
จนพระสวดเสร็จพิธีเสร็จพิธีครับก็ไม่มีอะไร
อา อา
เสร็จแล้วครับพี่บอลกับพี่เบลเนี่ย ก็เลยชวนคุณหมวยชวนคุณจีเนี่ยครับไปหาอะไรกินกัน
อืม
ก็ไปนั่งกินอะไรกันคุยเล่นกันตามปกติภาษาแบบคนรู้จักกันนะครับก็คือเป็นรุ่นพี่สมัยเรียน
อืม
ก็คุยเล่นกันไปครับก็ไปที่ร้านอาหารนะครับร้านอาหารเนี่ยไปกัน3คนก็คือ คุณจีนพี่บอลพี่เบล
อืม
แต่ไปนั่งเป็นโต๊ะ4ที่นั่งอะครับ
ครับ
ก็เลยบอกพนักงานว่าขอเป็นเอามา4ชุดเลย
อืม
พี่บอลบอกว่าให้หมวยมันกินด้วย
ครับ
เทเครื่องดื่มอะไรกันปกติครับ
อืม
ก็คุยเล่นสารทุกข์สุขดิบกันไป จนเหมือนแบบพี่บอลอยากพูดอะไรมาสักอย่างหนึ่ง
ครับ
จีนก็ถามว่ามีอะไรพี่บอลพูดมาเลย
อืม
พี่บอลบอกว่า จำเรื่องสมัยก่อนได้ไหมสมัย15ปีที่แล้ว
อืม
เรื่อง15ปีที่แล้วเนี่ยแหละเป็นต้นเหตุของการตาย
เราดีจิ้งจกทักใช่ ต่อ15 ปีที่แล้ว
เรื่อง 15ปีที่แล้วเนี่ยแหละเป็นที่มาของการตายของหมวย
ครับอืม อ่า
เลยย้อนกลับไปสมัย15ปีก่อนครับสมัยนั้นจีนกำลังอยู่ช่วงม .2 ก็สมัยนั้นนะครับจะมีกลุ่มเพื่อนกับพี่บอลพี่เบลเนี่ยแหละครับที่จะสนิทกัน
ครับ อืม
เวลาหลังเลิกเรียนนะครับทุกคนก็จะไปชอบไปอยู่ที่ศูนย์กู้ภัยแห่งหนึ่ง
อืม
ไปนั่งเล่นกันไปคุยเล่นกัน แล้วก็เป็นคนที่กลุ่มเนี้ยจะเป็นชอบฟังรายการผีที่เขาจะไปล่าท้าผีมาก่อนนะครับ
อ่า
ก็คือจะชอบดูชอบฟังมากๆถ้าอยู่ใกล้ๆบางทีก็จะไปด้วยแต่ถ้าไปอะครับก็ต้องไปช่วงประมาณแบบหลังตีหนึ่งแล้วเพราะเหมือนเผื่อจะมีรับเคสอะไรมาเหมือนเขา
อืม อืม
ช่วยทำมูลนิธิด้วยครับ
ครับ
ทีเนี้ยครับมีอยู่ เทปหนึ่งของรายการนะครับเขาไปที่สวนแห่งหนึ่ง
อืม
ในย่านแห่งหนึ่งในกรุงเทพอะครับ
อืม
เขามันใกล้กับที่ที่เขาอยู่มากๆเขาก็เลยว่าอ่ะโอเคเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเราจะไปกัน
อืม ครับ
พอวันรุ่งขึ้นนะครับกว่าจะไปกันอ่ะก็คือตีหนึ่งกว่าแล้ว
อืม
กว่าจะไปถึงก็ตีหนึ่งครึ่ง ไปกันทั้งหมดประมาณ8คนได้ครับ
อืม
ไปถึงสถานที่ครับจะเป็นเหมือนสวนนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อืม
แล้วก็มีลวดหนามล้อมรอบ
ครับ
เข้าไปอะครับก็ พี่บอลเอาครีมอะครับครีมตัดเหล็กไปตัดลวดหนามให้พอแบบมุดเข้าไปได้
อืม อืม
ก็มุดเข้าไปกันครับ เข้าไปจนถึงทางสามแพร่ง
ครับ
จะมีต้นไม้ใหญ่ครับแล้วก็จะมีแท่นปูนก่อขึ้นมาเหมือนเป็นที่นั่งอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ซ้ายขวา
อืม อืม
ทีเนี้ยครับนุ่นอ่ะ เพื่อนในกลุ่มอะครับที่ชื่อนุ่นรู้สึกมีท่าทางที่กลัวมาก
ครับ
พี่บอลก็บอกว่างั้น จีนนุ่นป๊อปรออยู่ที่นี่นะ
อืม
แล้วก็แบ่งกันเป็นอีก2กลุ่มก็คือพี่บอล แล้วก็ หมวยท็อปไปทางซ้าย
ครับ
แล้วก็มีพี่เบลครับกับ วิรัตไปทางขวา
อืม
เวลาผ่านไปไม่กี่นาทีครับ
ครับ
ทั้งสองกลุ่มเนี้ยก็กลับมากันที่ต้นไม้ใหญ่
อืม
ตรงนั้นนะครับ สักพักพี่บอลบอกว่าไปพวกเรากลับ แต่ว่าตอนกลับห้ามหันกลับไปมองนะ
อืมอืม
พูดด้วยน้ำเสียงที่ดุครับ
ครับ
ทุกคนก็แบบปกติพี่บอลไม่ใช่คนดุแบบนี้
อืม
ก็เดินกลับกันไปครับระหว่างนั้นนะครับนุ่นที่เป็นคนขี้กลัวก็เกาะแขนจีนนะครับ แล้วก็พูดแบบพูดไปร้องไห้ไป
อืม
มีคนอยู่บนต้นไม้
อืม
มีคนอยู่บนต้นไม้
อืม
มีคนอยู่บนต้นไม้
ครับ
ทีนี้ครับจีนกับป๊อปที่อยู่ใกล้กันก็เลยค่อยๆหันกลับไปดูครับ
อืม
ก็เห็นเป็นขา
อืม
คนแกว่งไปแกว่งมาเห็นแค่ขาแค่นั้นแหละครับ
ครับ
ก็รีบจ้ำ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 เดินกันออกไป
อืม
พอหลังจากที่ออกไปครับก็กลับไปรวมตัวอยู่ที่ห้องเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อป๊อป
อืมครับ
ระหว่างนั้นตอนนั้นคือแบบบรรยากาศคือเงียบสงัดมากทุกคนไม่กล้าพูดไม่กล้าทำอะไรทั้งสิ้น
อืม
เงียบจนแบบได้ยินเสียงหายใจของทุกคน
ครับ
สักพักครับนุ่นชัก ชักแบบตาเหลือกชักเลยครับแล้วก็ได้ยินเสียงเดินมาตึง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 เปิด
อืม
ได้ยินเสียงมีคนเคาะประตูปัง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 เปิดเปิดกูบอกให้เปิดสักพักครับแม่ป๊อปเปิดประตูออกมา
ครับ อืม
แล้วก็เอามือครับมาแตะที่หัวของนุ่น
อืม
สักพักนุ่นก็ หายครับแล้วก็สลบล้มลงไปเลย
ครับ
ทีเนี้ยครับแม่ป๊อปก็บอกว่าพวกมึงไปทำอะไรกันมาอยากตายนักหรอ
ครับ
เล่นอะไรกันไม่รู้เรื่อง สักพักครับแม่ป๊อปเนี่ยก็เขียนอะไรสักอย่างในกระดาษ
อืม
แล้วก็บอกว่าอ่ะสองคนไปซื้อของมาให้ครบตามนี้
ครับ
ที่เหลืออยู่ในห้องห้ามไปไหน
อืม
ก็เป็นพี่บอลกับหมวยครับที่ออกไปซื้อของ สักพักครับก็กลับมาน่าจะประมาณตี 3
อืม
ไปได้ของทั้งหมดที่ในแผ่นกระดาษมาแล้วครับ
ครับ
ก็ไปขอขมากัน ขอขมากันเสร็จแล้วครับก็เหมือนจะไม่มีอะไร
อืม
หลังจากนั้นนะครับผ่านไปไม่เท่าไหร่ พี่ หมู นุ่นครับ
อืม
เสียชีวิต
อืม
ประสบอุบัติเหตุ
ครับ
เหมือนแบบว่าขับรถล้มตรงศาลพระภูมิแห่งหนึ่ง
อา
แต่ว่าตรงศาลพระภูมินั้นนะครับเขาบอกว่ารถอะล้มไม่แรงแต่หัวไปกระแท
อืม ครับ
กแบบจนเสียชีวิตครับ เขาก็เลยมาคุยกันครับว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้น
อืม
ตอนนั้นนะครับเหมือนที่ไปซื้อของอะครับ พี่บอลกับหมวยเป็นคนไปซื้อ
อืม
แต่ตอนนั้นร้านปิดหมดแล้วครับ
ครับ
รู้สึกว่าเขาก็เลยไปขอที่วัดแห่งหนึ่งเหมือนไปขอธูปขอเทียน
อืม
พระท่านทักครับทักคนชื่อหมวย
ครับ
บอกว่า เองนะสาวน้อยชะตาจะขาดนะ
อืม
อันนี้หมวยนะครับไม่ใช่นุ่นด้วย
ครับครับ
ทีเนี้ยครับเวลาก็ผ่านไป ผ่านไปจนทุกคนขึ้นม.4 ครับ ป๊อปก็เสียชีวิตอีกด้วย
อืม
การประสบอุบัติเหตุ
ครับ
ก็เริ่มแบบใจไม่ดีกันแล้วครับก็คุยกันแบบว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ละคนก็รู้สึกว่าเหมือนมีผู้หญิงตามบ้าง
อืม
มีผู้หญิงมายืนรำโชว์บ้าง
อืม
มีคนทักว่ามีคนตามมีคนอยู่หรือได้ยินเสียงเรียกแบบเนี้ย
อืม
ทุกคนมีได้ยินเหตุการณ์แบบเนี้ยบ่อยๆจนเวลาก็ผ่านไปครับผ่านไป
ครับ
ทุกคนก็เริ่มเรียนจบทำงาน จน คุณจีนนะครับเรียนจบแล้วทำงานเป็นเซลล์
อืมอืม
ทีเนี้ยครับพอคุณจีนเป็นเซลล์เนี่ยครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เดินทางออกต่างจังหวัด
อืม
ก็ประสบอุบัติเหตุ
ครับ
จน แขนขาหัก
โอ้
หักแบบหักหนักมาก
อืม
ก็เลยแบบว่านอนแบบอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
ครับ
นอนที่โรงพยาบาลจนแบบว่า หลับไปประมาณแบบ1 เดือนเต็มได้ตอนแรกที่ตื่นขึ้นมาเห็นแม่ครับเขาบอกว่าตอนแรกนึกว่าหลับไปแป๊บเดียวแต่แม่บอกว่าคือหลับไปอ่ะ1
อืม
เดือนเต็ม
อืม
ทีเนี้ยครับพยาบาลก็มาบอกโหหนูเนี่ยโชคดีจังเลยนะได้เพื่อนดีจัง
ครับ
มีเพื่อนมายืนเฝ้าอ่ะตี 5ทุกวันเลย
อืม
ตอนแรกจีนก็แปลกใจไม่คิดว่าจะมีใคร
ครับ
ยิ่งพี่บอลก็มาเยี่ยมแล้วก็มาพูดอีกว่า
อ่าอ่า
เนี่ยจีนโชคดีจังเลยนะจีนเป็นหนักขนาดเนี้ยรถชนหนักขนาดเนี้ยแต่ว่าเพื่อนที่มานั่งมาด้วยอ่ะไม่เป็นอะไรเลย
อ่า อ่า
จีนก็เริ่มเอ๊ะแล้วว่า ไม่ได้มากับใครเลยนะ
อ่า
เพราะว่าที่มาคือมาคนเดียว พี่บอลก็บอกจะใช่ได้ยังไงล่ะก็เนี่ยก็คนนี้แหละที่เป็นคนโทรเอาเบอร์ให้เอาอะไรให้ติดต่อโรงพยาบาลให้หมดจีนก็สงสัยว่าเป็นใคร
อ่า อ่า
ทีเนี้ยครับจนเวลาผ่านไป ก็เล่าย้อนกันมานิดนึงว่าช่วงก่อนหน้านั้นนะครับช่วงที่ป๊อปเสียชีวิตอ่ะมีคือเขาอ่ะจะเลิกไปศูนย์กู้ภัยตรงนั้นแหละ
อ่า ครับ
แต่ว่ามันมีอยู่ช่วงนึงที่พี่บอลติดต่อมาบอกให้จีนนะครับมา
อืม
คือเหมือนเขามีพิธีทำบุญศูนย์ใหญ่อะไรกันสักอย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มีพี่บอลพี่เบลมีวิรัตที่ทำพิธีกันอยู่ตรงนั้นเหมือนเป็นการนอนในโรงศพอะครับ
อืม ครับ
แล้วก็บอกว่าให้จีนมานอนด้วย
อืม
ไม่งั้นน่ะ ทุกอย่างพวกเราจะตายกันหมด
อืม
ก็เวลาผ่านไปจนที่จีนมาประสบอุบัติเหตุอะครับ
อืม
จีนก็ ยังแบบไม่ได้อะไรมากแต่ทีเนี้ยพอแบบเวลาผ่านไปแม่เริ่มเห็นแบบรู้สึกท่าไม่ดีแล้วครับก็เลยพาไปหาพระเกจิชื่อดังท่านหนึ่ง
อืม ครับ
ท่านก็บอกว่า เองก็จะชะตาขาดนะ
อืม
มีวิธีแก้วิธีเดียวก็คือนอนในโลงศพเหมือนกันอันเนี้ย
อ่า
ทำพิธี3วัน3คืน
บังสกุล
ใช่ครับทำพิธี 3วัน3คืนและต้องเปลี่ยนชื่อนามสกุล
อืม อืม ครับ
คุณจีนก็เปลี่ยนชื่อนามสกุลครับ
อืม
ทุกคนอาจจะเดาออกแหละว่าเป็นใคร
อืม
คุณภาพวาด
อืม
คุณภาพวาดก็คือคุณจีนเนี่ยแหละครับ
อืม อ๋ออ่า
กลับมาที่งานศพ ของคุณหมวยครับที่มาคุยกัน
อืม ครับ
ในบรรยากาศร้านอาหารตอนแรกก็คุยกันเหมือนจะเฮฮาครับ
อืม
ตอนนี้เหลือกันทั้งหมดอ่ะ3คนนะ
อืม
ที่เคยไปกันมาเหลือแค่พี่เบลพี่บอล แล้วก็คุณจีน
อืม
ซึ่ง ตอนนี้ครับพี่บอลเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย
อืม
จากบรรยากาศตอนนั้นก็คือแบบเงียบเงียบสงัดมาก
ครับ
พี่บอลบอกว่า จีน ไปเล่าในรายการ The Ghost ให้หน่อย
อืมอืม
จริงๆแล้วอ่ะหมวยอ่ะที่ตายไปอ่ะ เป็นแฟนรายการมากๆอยากจะโทรไปเล่าเองแต่ไม่มีโอกาส
อืม อืม
เลยอยากจะฝากให้จีนนั่นแหละไปเอาเรื่องนี้มาถ่ายทอดเป็นวิทยาทานให้หน่อยว่าเขามีจริงนะเราอ่ะอาจจะไปเข้าไปอยู่ในสถานที่เขาซึ่งเขาอาจจะไม่ได้อนุญาตหรืออะไร
ครับ ครับ
อยากให้เล่าเป็นวิทยาทานให้หน่อยเพราะว่าหมวยเนี่ยเป็นแฟนรายการของรายการเป็นแฟนรายการของ The Ghost มากๆเลยครับ
อืม
จริงๆทั้งหมดก็ประมาณนี้
อืมพูดยากนะเรื่องพวกเนี้ย
ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับกลุ่ม เพื่อนกลุ่มเนี้ย
ครับ
สรุปคือ มันเกิดจาก
ก็พูดยากเหมือนกันว่าใช่จริงๆหรือเปล่าเพราะว่าทุกคนประสบอุบัติเหตุ
เออ เออ เออพอมันเป็นอุบัติเหตุไง
ครับ
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้จากความประมาทจากอะไรก็แล้วแต่แต่พอมันเกิดขึ้นกับคนที่อยู่ในก๊วนเดียวกันน่ะ
ครับ
คนที่เหลือก็จะเริ่มรู้สึกแบบใจคอไม่ดีนะมันจะต้องทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งเพราะว่าดูเหมือนว่าโดนเก็บไปทีละคน
ครับ ครับ ใช่ครับ
เออโดนเก็บไปทีละคนแล้วสิ่งหนึ่งที่มักจะไปทำกันก็คือการนี่แหละครับบังสกุล
ครับ
บังสกุลคือการลงไปนอนในโลงศพแล้วก็สวดศพเหมือนจริง
ครับ
นะครับแล้วก็ฟื้นตื่นขึ้นมาด้วยชื่อใหม่คนใหม่
ครับ
อันนั้นคือเรียกว่าเป็นการบังสกุลแบบแท้ๆ
ครับ
แต่พอหลังจากบังสกุลก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นต่อ
จริงๆอย่างหมวยอะครับก็คือผ่านพิธีบังสุกุลตอนแรกที่บอกว่าอยู่ในมูลนิธิอะครับ
อืม อืม ครับ
อันนั้นอะหมวยก็ทำแล้ว
อืม
แต่ก็
ก็พูดยากไงถึงบอกไงว่าแบบ
ครับ
มันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าไง
อ๋อนิดนึงครับที่บอกว่า
อ่า
แม่ครับที่เขาบอกหน้าเฉยๆอะแม่เขาบอกว่าเขาเห็นผู้หญิงอะตามหมวยมาอยู่ตลอดอยู่แล้ว
อ่า อืม
และส่วนลุงผู้ชายครับที่ขาสั่นกระดิกกระดิกอะ
อ่าอ่า
เขาเห็นผู้หญิงอะนั่งอยู่บนโลงศพ
อืม
ซึ่งพี่บอลก็เห็นเหมือนกันซึ่งเป็นผู้หญิงคนนั้นแหละครับ
อืม อืม อ่ะก็เรื่องพวกนี้อะนะ คือพูดยากพูดยากแม้กระทั่ง ตัวของเจ้าของเรื่องเองก็ยังสรุปกับตัวเองว่ายากเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมนะครับอ่ะก็ฟังให้เป็น เรื่องเล่าสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องจากเมลที่ส่งเข้ามาที่ theghostradiothailand@gmail.com อย่างที่บอกว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็เนี่ยพิมพ์มาเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวทางทีมงานก็จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับก็จะมีน้องลูกนัดมีน้องเนยมีสาวแอน
ครับ
นะฮะสลับสับเปลี่ยนกันคนละ1สัปดาห์ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ